ครับลำดับ ต่อไปนะฮะ กลุ่ม ที่ห้า นะครับ พระนนทพัฒน์สิริปัญโยพรรษาหนึ่ง อายุยี่สิบเจ็ดปี สังกัดวัดป่ายาง ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชในหัวข้อเรื่อง อิทธิบาทสี่ขอนิมนต์
ณมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระและองค์คณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงตามพระวินัยขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาทุกรูป เจริญพรไปยังญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่อาตมาภาพนั้นจะยกเอาธรรมะในหัวข้อ อิทธิบาทสี่มาบรรยายเพื่อเพิ่มพูนปัญญาประสาทะแก่เหล่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คำว่าสาธุชนนั้นแปลว่าคนดีคนดีคือคนที่ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กระทำการงานใดก็แล้วแต่กระทำด้วยความจริงใจไม่คดในข้องอในกระดูก และเมื่อเราเป็นคนดีแล้วแน่นอนว่าเราย่อมปรารถนาที่จะมีความสุขเพราะนั่นคือสิ่งธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนบนโลกต่างปรารถนา ในขณะเดียวกันเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าองค์ประกอบของความสุขหนึ่งในนั้นจะต้องมีคำว่าประสบความสำเร็จรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ประสบความสำเร็จหรือว่าความสักเซสหมายถึงความมั่นคงบรรลุในสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรก ความจำเริญในสิ่งนั้นๆที่เรากำลังทำอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือคำอธิบายเชิงภาษาศาสตร์เพียงเท่านั้นแต่ทว่าทุกๆความสำเร็จนั้นจะต้องประกอบด้วยการวางแผนเพราะถ้าหากเราไม่วางแผนแล้วเรานั่นแหละที่จะตกไปอยู่ในแบบแผนการใช้ชีวิตของผู้อื่นซะเองดังคำกล่าวของบิลเกตนักธุรกิจชาวสหรัฐอเมริกาหนึ่งในผู้ก่อตั้งองค์กร Microsoft เขาได้กล่าวว่า ความสำเร็จคือครูที่แย่มากที่ล่อลวงคนที่ประสบความสำเร็จให้คิดว่าความสำเร็จที่ตัวเองพึงมีนั้นไม่มีวันล้มเหลวเพราะอะไรเพราะต่อให้วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการพัฒนาเพื่อยกระดับความสำเร็จและครองความสำเร็จนั้นให้อยู่กับเราให้ได้นานที่สุด อาตมาภาพขอยกธรรมะพุทธสุภาษิตขององค์สมเด็จพระบรมศาสดากล่าวว่าทันโตเศโธมนุษย์เสสุมนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วนั้นแลประเสริฐมนุษย์ถูกยกระดับจากสัตว์อื่นทั่วโลกให้มีความประเสริฐเพราะมนุษย์มี มันสมองมีจิตใต้สำนึกที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนดีและสิ่งไหนเลวและสามารถใช้ชีวิตเพื่อพัฒนา ไปข้างหน้าได้อย่างดีนั่นคือมนุษย์ผู้ประเสริฐตอกย้ำความประเสริฐของความเป็นมนุษย์ด้วยการนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ไปเป็นองค์ประกอบในการดำเนินชีวิตการทำงาน อิทธิบาทสี่คือบาทฐานของความสำเร็จคือเส้นทางสู่ความสำเร็จเป็นพลัง คำที่สามารถอธิบายได้พลังของอิทธิบาทสี่ได้ดีที่สุดก็คืออิทธิเดชอิทธิฤทธิ์และอิทธิบาทอันประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการข้อแรก ฉันทะ ฉันทะหรือว่า passion คือความศรัทธาความเชื่อมั่นความปรารถนาอย่างแน่วแน่ที่เราจะทำ I want I love it ฉันต้องการทำมันฉันรักมัน I need ปรารถนาอย่างยิ่งแล้วคลั่งไคล้แล้วเมื่อเราปรารถนาหรือฉันทะแล้วทำให้จริงก็คือวิริยะ แต่ฉันทะกับวิริยะนั้นจะต้องสอดคล้องกันเมื่อเราวางฉันทะไว้กว้าง เราต้องทำวิริยะให้จริงให้ยิ่งใหญ่ดังฉันทะ เพราะวินั้นแปลว่าแจ้งทำวิริยะให้แจ้งดุจแสงสุริยันนั่นคือคำว่าวิริยะ เมื่อวิริยะแล้วทำข้อต่อไปคือจิตตะจิตตะมีความแตกต่างจากฉันทะตรงที่ฉันทะเป็นความปรารถนาเป็นความศรัทธาก่อนที่จะทำ แต่เมื่อเราได้เข้ามาทำแล้วเราต้องตั้งมั่นตั้งใจตั้งสติแน่วแน่กับสิ่งที่เราทำอยู่นั่นคือจิตตะ และทำข้อต่อไปคือวิมังสา วิมังสาคือคิดทบทวนใคร่ครวญว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วทั้งหมด มีสิ่งใดพร่องมีสิ่งใดที่สามารถแก้ไขเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองได้บ้างและทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบและคำอธิบายของอิทธิบาทสี่แต่ทว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถามอาตมาภาพว่าพระคุณเจ้าเจ้าขาวันนี้ฉันพยายามแล้วแต่ทำไม ยังไม่เข้าใกล้ความสำเร็จเลย ประธานาธิบดีคนที่สิบหกของสหรัฐอเมริกาท่านกล่าวว่า some beautiful path can be discovered without getting lost บางความสำเร็จที่สวยงามเราไม่มีโอกาสได้พบมันเลยถ้าหากว่าเรานั้นไม่เคยหลงทาง เพราะฉะนั้นอาตมาภาพอยากให้ญาติโยมจงศรัทธากับสิ่งที่ทำอยู่เชื่อมั่นความศรัทธาแบ่งออกเป็นสองส่วนคือศรัทธาจากตัวเองเชื่อมั่นเลยวันนี้ว่าเราทำได้แน่สิ่งใดในโลกเราทำได้ถ้าฝึกฝนศรัทธาข้อที่สองคือศรัทธาในเนื้องานหรือสิ่งที่เราปรารถนา คุณฟาโรสเจ้าของฟาโรส Academy Bangkok Thailand เคยบอกอาตมาภาพว่า บนโลกนี้มีแอปเปิลสามลูกที่เปลี่ยนแปลงโลกไปเลยตลอดกาลแอปเปิลลูกแรก คือแอปเปิลของอาดัมกับอีฟในคัมภีร์ไบเบิลแอปเปิลข้อที่สองคือแอปเปิลของ เซอร์ไอแซค เซอร์ไอแซคนิวตันที่เป็นผู้คิดค้นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงของโลกเนื่องจากเขาไปนอนใต้ต้นแอปเปิลและมีแอปเปิลหล่นลงมาทำให้เขาคิดค้นทฤษฎีนี้ แอปเปิลลูกที่สามคือแอปเปิลของ iPhone หรือสตีฟ จ็อบส์ซึ่งสตีฟ จ็อบส์เป็นบุคคลระดับโลกที่ใช้ชีวิต และนำหลักธรรมเรื่องอิทธิบาทสี่ไปประกอบการใช้ชีวิตและประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด ยังติดลบ เขาใช้ชีวิตโดยการที่เพื่อนต่างประประประโคมคำพูดใส่เขาว่า ไอเด็กถูกทิ้งไอเด็กขี้ไอเด็กอ่าไม่มีพ่อไม่มีแม่แกนะมันเด็กถูกเก็บมาเลี้ยง สตีฟ จ็อบส์เก็บความสงสัยนี้เดินเข้าไปถามพ่อเขาว่า วันนี้เพื่อเพื่อนๆว่าผมว่าผมเป็นเด็กถูกทิ้งจริงไหมครับพ่อ พ่อตบไหล่สตีฟ จ็อบส์และบอกว่า สตีฟ listen to me จ็อบฟังฉันจ็อบ ในมูลนิธิณวันนั้นมีเด็กเยอะแยะมากมายที่ถูกทิ้งแต่พ่อและแม่เลือกเธอให้มาเป็นลูกของเรานั่นเธอคือผู้ถูกเลือกมิใช่เธอคือผู้ถูกทิ้งจนใช้ชีวิตและเลือกสิ่งที่เธอปรารถนาและจะทำให้ประสบความสำเร็จใช้ชีวิตของเธอให้มีคุณภาพที่สุดคำพูดเพียงแค่นี้พลิก ความคิดของสตีฟ จ็อบส์ทำให้เขามีพลังในการดำเนินชีวิต เติบใหญ่ขึ้นมาสตีฟ จ็อบส์เข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาเปรียบเทียบในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วก็อาทิเช่นศิลปากรคือศึกษาด้านศิลปะ แต่เขารู้สึกว่ามันไม่พอเขาจึงยื่นเรื่องกับมหาวิทยาลัยว่าเขาต้องการเรียนจบโดยไม่มีใบปริญญาบัตรแต่ข้อแม้เขาขอลงเรียนทุกสาขาวิชาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดสอนเพราะฉะนั้นสตีฟ จ็อบส์จึงจบการศึกษามาด้วยความรู้ที่เต็มสมองแต่ไร้ซึ่งใบปริญญาบัตร จนเขาได้มาก่อตั้งองค์ <coughs> ขอไปครับ จนเขาได้มาก่อตั้งองค์กรคอมพิวเตอร์ Apple เป็นผู้ เป็นคอมพิวเตอร์ สิ่งแรกที่พลิกประวัติศาสตร์ของโลกเพราะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณภาพ แต่ต่อให้เขาประสบความสำเร็จแล้วสังเกตไหมว่าญาติโยมสาธุชน สตีฟ จ็อบส์ได้เสียชีวิตลงตั้งแต่ iPhone สี่ เอส แต่ปัจจุบันนี้คำว่า iPhone Apple หรือ MacBook ยังคงอยู่กับเรา จนถึงปัจจุบันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะต่อให้สตีฟ จ็อบส์ประสบความสำเร็จตั้งแต่ iPhone หนึ่ง แต่เขาไม่เคยหยุด ที่จะคิดค้นหรือพัฒนาตัวเองเขายังพัฒนาความสำเร็จของเขาและครองมันไว้แม้วันนี้เขาได้จากไปแล้ว แต่ iPhone Apple ยังคงอยู่กับเรา นั่นคือพลังแห่งอิทธิบาทที่เขาใช้ชีวิตโดยเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพ อยากให้ญาติโยมใช้ชีวิต ด้วยสติไม่ว่าธรรมะข้อใดก็แล้วแต่วิเศษมา วิเศษ ขนาดใดก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าท่านทรงบอกว่าจงประกอบด้วยสติปัญญาเพราะทุกๆธรรมะนั้น หากประกอบด้วยสติและปัญญาแล้วจะดำเนินชีวิต ได้อย่างดีและมีความสุขและเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพก็ขออวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย กิเลสใดที่ยังไม่ละ ก็ละเสีย ธรรมะใดหากยังไม่เจริญก็เจริญเสีย ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ไตรอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขออวยพรอวยชัยให้ญาติโยมนั้นเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการอันประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ